สวัสดีครับ หลังจากที่ นั่งศึกษา Neural Network มาสักพักหนึ่งนะครับ ก็ อดหลับอดนอนมาหลายคืนนะครับ นี่เป็น ผลงาน ชิ้นแรกนะครับ ในการ demo ตัว Neural Network นะครับ ผมเอา Neural Network มาทำการ ใช้ในระบบ System Control นะครับ เป็น Control ง่ายๆนะครับ เป็น First Order ธรรมดานะครับ ก็หลักการก็คือถ้าสังเกตบล็อกข้างบนนะครับ ก็จะมี Input Output อันนี้เป็นของ Control System นะครับ ก็ แต่เดิมเนี่ยก็จะมี Plant แล้วก็มี Feedback นะครับ คราวนี้ผมใส่ตัว บล็อก Neural Network มาไว้คั่นระหว่าง Plant กับตัว Error นะครับ อันนี้เรามาดูในส่วนของ Neural Network กันนะครับ ก็ มี Input Layer สาม node นะครับ ก็จะเป็น error อ่า diff ของ error แล้วก็ integrate ของ error นะครับ ก็คล้ายๆกับ พี ไอ ดี นะครับ ตัว hidden layer ก็จะประกอบด้วย สาม node นะครับ ผมตั้งขึ้นมา สาม node ไม่ คือมันมี บาง paper ก็บอกวิธีในการ กำหนด node นะครับ แต่ผมดูแล้วคำนวณก็งงๆอยู่ อ่ะ ต่อมาก็เป็น output layer นะครับ ก็มีอันเดียว ก็คือค่า O ตัวนี้นะครับ อ่ะฮะ เราจะมาลองดูนะครับ ตัวนี้เป็นแถบที่ผมสร้างขึ้นมาก็คือ เวลาเราคลิกในแถบเนี้ย target ก็คือตัวสีแดงเนี่ย target ก็จะมาที่ตำแหน่งที่เราคลิกเมาส์นะครับ ส่วนตัวสีเขียวจะเป็น ตัว output ของเราที่พยายามจะ reach ตัว target หรือ reference ตัวนี้นะครับ อ่ะ เราลองเล่นดูเลย ปึ๊บ นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผม initial อะไรผิด เพราะว่า ในครั้งแรกที่ที่ เปลี่ยนเปลี่ยน target นะครับ ที่เปลี่ยนโดยที่ไม่ใช่ศูนย์เนี่ย ตัวตัว ค่า output นะครับ มันจะดีด มามาก่อนนะครับ น่าจะเป็นที่ initial ตอนแรก อาจจะเกี่ยวกับค่าเวลาหรืออะไรสักอย่าง นี่นะครับ อ่าฮะ สีเขียวไม่ค่อยชัดเลย นี่นะครับ ที่เห็นว่าสีเขียวมันคือในในทาง ทฤษฎีแล้วอะ สีเขียวแทบจะต้องวิ่งมาที่ที่ตำแหน่งของสีแดงแทบจะทันทีเลยนะครับ แต่ว่าเนื่อง ผมใส่ limit ไว้ว่า ห้ามห้ามสีเขียววิ่งเกินค่าที่กำหนดนะครับ เกิน speed ที่กำหนด เพราะว่าในความเป็นจริงแล้ว ถ้าเกิดเราเอาไป control ฮาร์ดแวร์จริงๆ มอเตอร์ก็ไม่สามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงขนาดนั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะแบบ instant ได้เลยนะครับ อ่าฮะ นี่นะครับ ก็ จริงๆ หลักการถ้าเราแตกตัวนี้ออกมามันก็คล้ายๆ พี ไอ ดี นะครับ ก็เราเอาตัว error มา เอา diff error มา เอา integrate ของ error มา แล้วเราก็มาหา weight ที่เหมาะสมนะครับ เพียงแต่ในระบบเนี้ย weight มันไม่ได้ไม่ได้คงที่เหมือนกับการ set พี ไอ ดี นะครับ weight มันวิ่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยววิดีโอหน้าผมจะทำพวกกราฟทำพวกพารามิเตอร์มาโชว์ให้ดูว่า อ่าพารามิเตอร์ต่างๆ มันวิ่งยังไงบ้างนะครับ จริงๆ ผมทำไปแล้วแต่ผมปิดไว้เพราะว่ายังไม่เรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับ ถามว่าระบบนี้มัน robust มากแค่ไหนนะครับ ก็ผมลองที่ดูลองดูจูนแบบ พี ไอ ดี ปกติดูนะครับ ก็มีมี unstable บ้างนะครับ แต่ว่าระบบเนี้ยก็เหมือนจะ robust ขึ้นเพราะว่า gain มันไม่ได้แบบคงที่ตลอดนะครับ จริงๆ เนี่ยครับเนี่ยครับฟุกพอดีเลย จริง ๆ มันจะมีบางจังหวะที่สวิงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นจูนปกตินี่ก็คือถ้า unstable ปุ๊บมันก็จะ grow ติด minimum maximum ไม่ไม่ไม่ลดลงมานะครับอ่าฮะเนี่ยครับ ก็จะมีแกว่ง oscillate เนี่ยครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะครับ ยังยังไม่ได้วิเคราะห์ตัว problem มัน โอเคครับ วันนี้ลองเล่นเบื้องต้นดูเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้าว่างๆก็จะมาเล่นเพิ่มให้ดูนะครับ